สวัสดีครับผมท่านพี่ๆอาจารย์สายนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็ จารย์ดีดนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้เมื่อเช้าก็ผมได้ไปพานก ไปซ้อมนะครับตัวที่จับเฉลยได้เมื่อวันที่10นะครับ แต่ก็พลาดแต้มไปครับผม มาวันนี้ช่วงบ่ายผมว่าจะออกไปแต่ไม่ได้ออกนะครับพอดี วันนี้มีคุณลุงแถวบ้านนะครับแถว บ้านผมนะครับที่อยู่หมู่เดียวกันนะครับท่านไปหาพวก แทงปลาไหลนะครับท่านไปเจอนกเขาใหญ่ติดตะข่ายอยู่นะครับ ท่านบอกว่าท่านไปเจอ2ตัวแต่อีกตัวหนึ่งตายนะครับ อยู่ฝั่งทิศตะวันตกของหมู่บ้านนะครับท่านก็เลยจับมา ท่านจับมาท่านบอกว่าให้ผมไปเอานะครับผมก็ได้ไปเอามาแล้วนะครับ ท่านให้ครับผมท่านให้ท่านไม่มีกรงที่จะเลี้ยงนะครับท่านก็เลย ท่านมาบอกผมที่บ้านนะครับแล้วก็ให้ผมไปเอาผมก็ได้ไปเอามาแล้วนะครับนี่ครับ ผมจับดูตะเกียบแล้วนะครับตะเกียบชิดดีนะครับนี่ ก็เป็นนกที่ติดตะข่ายมานะครับ ชื่อว่า คุณลุงอะไรคุณลุงชื่อคุณลุงปุยนี่แหละครับ ท่านไปเจอนกที่ติดตะข่ายมานะครับ ท่านมาถามผมว่า มาขอกรงแต่ กรงผมไม่มีนะครับผมก็เลย ว่าอย่างนี้ ให้ผมมาเลี้ยงไหมท่านก็บอกว่าให้ผมมาเลี้ยงก่อนนะครับ ที่แรกท่านว่ามายืมกรงนะครับแต่กรงผมไม่มีนะครับก็เลย ท่านก็เลยให้ผม ไปจับ ที่ท่านเอามานะครับใส่แหมาผมก็เลยไปเอามาครับผม ก็เลยลองเลี้ยงดูครับผมนกที่ติดตะข่ายมาครับ เป็นนกเขาใหญ่นะครับ ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ จับตะเกียบดูแล้วนะครับก้นนะครับตะเกียบชิดอยู่นะครับ แต่เสียดายท่านบอกว่า ตัวหนึ่งติดแล้วตายนะครับ ก็สงสารนกเขาใหญ่นะครับที่เขา ใส่ตะข่ายตามทุ่งนาตามสวนอ้อยนะครับป่าอ้อยอย่างนี้นะครับ ก็เลยตัวนี้ไม่ตายก็เลยท่านเอามาได้นะครับ ท่านก็ให้ผมมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ผมก็ ดีใจครับผมวันนี้ก็ซ้อมนกก็ ไม่ได้เฉลยครับผม ก็เลย มาได้ที่คุณลุงให้นะครับให้มาเลี้ยงครับผม แล้วก็ใส่กรงเลยแล้วกันครับผมแต่กรงนี้เป็นกรง ไม่สวยนะครับเป็นกรงที่ผมทำเองนะครับใส่กรงเลยครับผม นี่ครับผมนกที่คุณลุงให้มานะครับเดี๋ยวก็ใส่กรง เลยแล้วกันครับผม ใส่กรงไปแล้วครับ ใส่กรงไปแล้วครับผม วันก่อนผมก็แบ่ง หมู่11ไปนะครับคุณลุงที่อยู่หมู่11ไปนะครับหนึ่งตัววันนี้ก็ มีคุณลุงที่อยู่หมู่1หมู่เดียวกันกับผมนะครับเอามาให้ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะครับเนี่ยใส่กรงไปแล้วนะครับ เจอน้ำแล้วครับผมเจอน้ำแล้ว เมื่อวันที่อะไรเนาะที่ผมแบ่งให้คุณลุงท่านหนึ่งที่เอากรงมาใส่วันนี้ก็มีคุณลุงอีกคนเอามาให้ครับผมโอ้โห สุดยอดเลยครับผมตอนนี้ก็ได้เลี้ยงดูก่อนนะครับผมวันนี้ก็ฝาก คลิปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม